เราเดินในป่ากันมาแล้ว วันนี้เราจะมาเดินในเมืองกันค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้จักภูมิประเทศของประเทศเยอรมันก่อนนะคะ เพราะที่เยอรมันค่อนข้างจะเป็นแนวเขา ก็จะมีเดินขึ้นเดินลงตามทางลาดชันต่างๆ แถมพื้นยังเป็นพื้นหินอีกต่างหาก แนะนำเพื่อนๆที่มาเที่ยวเยอรมัน ให้ใส่รองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าบูทจะดีที่สุดค่ะ
อยู่เมืองนอกใครๆเขาก็เดินกันค่ะ การเดินนะคะจะทำให้เราได้เห็นบรรยากาศที่แบบว่าชัดเจนที่สุดแล้วก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่อยู่รอบๆตัวเราได้ดีที่สุด เป็นยังไงบ้างคะ เดินมาจนเห็นวิลล่าสวยใช่ไหมล่ะ
นอกจากการเดินจะเป็นการทำให้เห็นทัศนียภาพที่สวยงามอย่างชัดเจน การเดินยังเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งแบบง่ายๆด้วยนะคะ ส่วนเวลาข้ามถนนให้ข้ามตรงสัญญาณไฟจราจร หรือไม่ก็ทางม้าลายนะคะ ตรงสัญญาณไฟจราจรให้รอสัญญาณไฟเป็นสีเขียวก่อน แล้วค่อยข้ามค่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะสวยขึ้นมาอาจจะถูกปรับได้ค่ะ ส่วนทางม้าลายนั้นเดินข้ามได้เลยนะคะ
และนี่นะคะก็คือทางม้าลายที่เยอรมัน เราจะเดินข้ามได้ โดยที่ต้องระวังรถจ้ะ
ใครที่ขี้เกียจเดินนะคะ ที่นี่ก็มีบริการเช่าจักรยานเหมือนกันค่ะ แล้วก็โรลเลอร์ไฟฟ้าด้วย แต่สีอาจจะมีคนละสีเป็นสีดำสีน้ำตาลว่ากันไปค่ะ
และนี่ก็คือวิธีการเช่านะคะ ก็จะมีทั้งภาษาเยอรมันแล้วก็ภาษาอังกฤษ ถ้าใครไม่เข้าใจก็สามารถใช้ Google App ได้ค่ะ ง่ายๆค่ะ
และนี่ก็คือช่องสำหรับปั่นจักรยานกับโรลเลอร์ไฟฟ้าค่ะ ต่อให้ไม่มีสัญลักษณ์แบบนี้บนถนน ก็ห้ามปั่นบนฟุตบาทเด็ดขาดนะคะ ถ้าไม่มั่นใจคอยสังเกตป้ายเล็กๆตามทางแบบนี้เอาละกันค่ะ ถ้าใครเห็นป้ายสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าทั้งเดินเท้าและปั่นจักรยานได้ค่ะ ต้องคอยระวังซึ่งกันและกันเอาเองแล้วกันนะ รู้กฎเล็กๆน้อยๆอย่างนี้แล้ว พอจะช่วยในการเที่ยวเยอรมันได้ไหมคะ ใครมีคำถามอะไรอยากจะถามนุ้ย ถามมาในคอมเมนต์ได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องสิรินุ้ยด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ